สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kawisara Jindawong กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนภาษาอังกฤษจีน โรงเรียนสตรีทุ่งสง อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ดิฉันมีความสนใจในภาษาอังกฤษเป็นอย่างมาก จุดเริ่มต้นคือในระดับประถมศึกษา ดิฉันได้รับโอกาสที่ดีจากคุณครู โดยการส่งดิฉันเข้าแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษ ทำให้ดิฉันหลงใหลและสนใจในภาษาอังกฤษตั้งแต่นั้นมา ดิฉันมีความใฝ่ฝันอยากเป็นครู เพราะดิฉันมีความสุขและภูมิใจทุกครั้ง ที่ได้สอนและทำให้เพื่อนๆมีความเข้าใจในเรื่องเหล่านั้นมากขึ้น ประกอบกับบุคลิกของดิฉัน เป็นคนขยัน อดทน มีความรับผิดชอบ กระตือรือร้น ชอบเข้าสังคม และชอบช่วยเหลือ ดิฉันมีความต้องการที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เพราะดิฉันและคุณแม่ได้ติดตามข่าวสารของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อยู่ตลอด ทำให้ได้รู้ว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะเปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรครุศาสตร์เป็นปีแรก ดิฉันได้ค้นคว้าหาข้อมูลแล้วรู้สึกสนใจ ประกอบกับมหาวิทยาลัยมีทุนสนับสนุนอีกมากมาย อาทิเช่น ทุนพัฒนาบัณฑิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทุนเพชรวลัยลักษณ์ และทุนสนับสนุนส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถทางกีฬา อีกทั้งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีศักยภาพ มีอุปกรณ์การเรียนและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ที่เพียงพอต่อความต้องการของนิสิตนักศึกษา นอกจากนี้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว มีสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติที่เขียวขจี บรรยากาศในมหาวิทยาลัยร่มรื่น ทำให้ดิฉันมีความสนใจที่จะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นอย่างมาก ขอบคุณค่ะ